สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม วันนี้จะมาเปิดเผยความลับว่า ทำยังไงให้ไฟมันไม่ตกเออดูตรงไหนว่าไฟตกไม่ตกไฟตกมากไฟตกน้อย เพราะอะไรทำไมเครื่องถึงร้อนมากใช้งานประเดี๋ยวเดียวก็ร้อนเป็นไฟนี่เดี๋ยวให้ดูจุดนี้ ตอนนี้ ตัวนี้เป็นหม้อขนาด หนึ่งแอมป์กว่า ทรานซิสเตอร์ข้างละสามตัว เป็นเครื่องที่จะทดสอบให้ดูตัวนี้ผมทำไฟไว้ไม่แรงนะ จะวัดให้ดูแบบง่ายๆ step ที่หนึ่ง ให้ดู step ที่หนึ่งนี้ไฟอยู่ที่ประมาณเกือบร้อย ให้ดู แล้วคราวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ load เข้าไปสักสองร้อยวัตต์ ว่าไฟมันจะตกกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคีบเลย คีบแบบเห็นๆง่ายๆเนี่ย load สองร้อยวัตต์ อ่ะเมื่อกี้ไฟเกือบร้อย ใส่ load ไปสองร้อยวัตต์นะ ไฟตกมาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเอาแบบ ให้ดูว่า จิ้มแบบให้เห็นเห็น นี่ พอต่อไฟเข้าไปปั๊บนะตกมาแค่ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ยังไงมันก็ไม่ร้อน อ่ะมาดู step ที่สอง step ที่สองนี้ไฟอยู่ที่ร้อยยี่ อ่ะร้อยยี่เดี๋ยวให้ดูผ่าน load แล้ว ไฟยังเหลืออยู่เท่าไหร่ ร้อยยี่ หายไป ยี่สิบ เหลืออยู่ร้อยหนึ่ง กรณีแบตผมนานแล้วนะไม่ได้ชาร์จ ให้ดู step ที่สาม step ที่สามก็ขึ้นมานี่แดงขึ้นมาแค่สิบ ไม่ต้องไปใช้เยอะ ส่วนตัวผมใช้แค่นี้ ไฟแค่แดงๆแค่นี้ ถ้าทำอย่างเงี้ยยังไงมันก็ไม่ร้อนนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมาย คราวนี้บางท่านบอกว่าจะทำไฟอย่างเงี้ยมันต้องยังไง ผมลองคิดว่า ถ้าคุณพันไปสามร้อยรอบมันได้กี่โวลต์ นั่นแหละ แต่แค่นั้นเอง พันไปสามร้อยรอบอย่างสมมติว่าสามร้อยรอบได้สามร้อยโวลต์ คุณจะเอาร้อยห้าสิบคุณก็ต้องใช้แค่ร้อยห้าสิบรอบง่ายๆนั่นแหละ แล้วบางท่านบอกว่าโอ้ยทรานซิสเตอร์แค่นี้พอใช้เหรอ ไม่จำเป็นต้องแรงมากเพราะว่าถ้าเราเข้าใจใช้ มันไม่จำเป็นหรอกสำหรับความแรง ก็เหมือนกับไฟฟ้าน่ะแรงๆอ่ะ ผมถามหน่อยเราไม่จับโดนสายมันเราไม่โดนสายมันอ่ะมันช็อตเราไหม มันก็ไม่ช็อต คราวนี้ คลื่นมันอ่ะที่มันวิ่งออกมานอกสายอ่ะ มันก็ไม่ได้วิ่งแรงมากมาย มันขึ้นอยู่ที่ว่ากำลังเท่าไหร่ ถ้าอย่างไอ้พวกสายใหญ่ๆเส้นขนาดสองนิ้ว มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ ห่างเราเข้าใกล้มันรัศมีประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน เราก็จะสัมผัสคลื่นมัน จะรู้สึกเลยถึงคลื่นมันนั่นแหละ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราทำแรงมาก มันก็จะกินกำลังทรานซิสเตอร์ กินกำลังทรานซิสเตอร์ทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อน ถ้าลวดเราเล็กมาก แล้วโวลต์มันก็สูง มันก็จะทำให้ขดลวดมันร้อนนั่นเองแค่นั้นเองง่ายๆ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งการ บางคนอ่ะ เครื่องกินไฟมาก แต่ใช้สายเข้าเส้นเล็กๆ และสายไฟเข้ายังไม่พอนะ ยังมีการวนออกมาหาสายสวิตช์นั่นแหละ อยากให้มันแรงให้มันเสถียรได้ยังไง แค่นั้นเอง นะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาฟัง ทางหม้อแปลง MR-P โมเพอร์เจอร์ สำหรับท่านที่เอาไปใช้ประโยชน์ คิดว่ามีประโยชน์ก็รอไปปรับปรุง ดัดแปลงแก้ไขกันดู